สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องหมุดลอยน้ำนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ที่จะมาทำการทดลองกันนะหนึ่งคือกระมังค่ะ นะคะ เด็กๆมีไหมคะ เดี๋ยวเรามาทดลองพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ สอง น้ำเปล่าค่ะ สาม นี่คืออะไรคะ คลิปหนีบกระดาษนะคะ เด็กมีไหมคะ ถ้าไม่มีก็นักเรียนก็ค่อยมาทดลองทีหลังก็ได้ เดี๋ยวดูคลิปคุณครูก่อนนะคะ ถ้าใครมีก็ทดลองพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ต่อไป นี่คืออะไรคะ นักเรียนคืออะไรคะ ตะปูหัวบานนะคะ เอาไว้ทำไมลูก เอาไว้ติดกระดาษนะคะ แต่อันตรายไหมลูก อันตรายไหมคะ เพราะมันแหลมนะคะ ถ้านักเรียนเจอที่ไหน นักเรียนก็ต้องเก็บมาให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าไปโยนที่พื้นนะคะ ถ้าเพื่อนเหยียบไปแล้ว จะเจ็บตัวได้นะคะ เอาละค่ะ ที่เรามาดูกันนะ และอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะ เทคนิคนะคะ คือทำยังไงหมุดถึงจะลอยน้ำได้นะคะ ถ้ามือเราเปียกนะคะ เราต้องไงก่อนลูก มีผ้านะคะ ไว้เช็ดนะคะ เช็ดมือก่อนนะคะ เอาละค่ะ เรามาทดลองกันเลยนะคะ เริ่ม เทน้ำลงไป นะคะ เทลงไปเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เราจะ หมุดจะลอยน้ำได้ไหม เทไปเลยนะคะ ดู นักเรียนคะ เวลาที่เราจะทำการทดลองนะคะ โต๊ะ ขยับเขยื้อนได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ น้ำต้องนิ่งนะคะ ต้องนิ่งเลยนะคะ เอาน้ำให้นิ่งๆก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะคะ เอาหมุดก่อนแล้วกันนะคะ แรงตึงผิวของน้ำนะคะทำให้วัตถุมีน้ำหนักเบา สามารถลอยน้ำได้นะคะ ลองแล้วเริ่มนะคะ ค่อยๆนะลูกนะ ดูซิ ดูซิจะลอยไหมเอ่ย จะลอยไหม ดูซิ วางเบาๆ วางเบาๆ วางเบา ว้าว เห็นไหม จมไปแล้ว แสดงว่าทำไมคะ คุณครู ทำแรงไปนิดนึงนะคะ อ้าว เช็ดมือก่อน เช็ดมืออย่าให้เปียกนะคะ ทดลองใหม่ลูก ทดลองใหม่ เริ่ม อ้าวเห็นไหมคะลอยได้หรือยังเอ่ยลอยได้แล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมนักเรียนดูสิคะว่าแรงตึงผิวของน้ำนะคะทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักเบาสามารถลอยน้ำได้นะคะ เรามาลองคลิปกันดูนะคะ ว่าจะทำได้ไหมจะลอยหรือเปล่ามือต้องทำไมคะ มือต้องทำไมลูกแห้งนะคะเอาคลิปก็ไม่ให้โดนน้ำนะลูกนะเอาเริ่ม เอ๊ะอันนี้จะลอยได้ไหมนะ นักเรียนลองดูนะคะเบาที่สุดเลย เอ๊ะดูซิดูซิดูซิอ้าวจมอีกแล้วเห็นไหมคะแสดงว่า ทำแรงไปนะคะเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่นะคะ วางให้เบาที่สุดเลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ ว่าอันนี้จะ จมไม่จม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 อ้าวเห็นไหมคะ นักเรียนทำได้ไหมลูกคุณครูลอยไปแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการทดลองครั้งนี้นักเรียนทำได้ กี่ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลอง กันต่อไปคราวหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ สวัสดี